ฮัลโหล 大家สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ สวัสดี สวัสดีช่วงเช้าจ้า 大家好早晨啊。 今日仲好早㗎而家，มันจะมากิน โอ้ย เฮ้ย ซื้ออาหารเช้ามาจ้าพี่น้อง ใกล้หวยออกแล้วรีบๆ ฝันเด้อ <laughs> ฝันก็ฝันก็นั่น ฝันทำท่าจะเสียเงินอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ฝันอย่างนี้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ <coughs> ใกล้หวยออกแล้วรีบๆ ฝันกันซะ ใครจะซื้อหวยนั่นน่ะ ใครซื้อหวยก็รีบฝันเด้อ พูดถึงนะ อะไรที่เป็นทุกข์นะ ทำให้เราทุกข์เราก็อย่าทำ แต่พี่น้องพยายามเลี่ยงเข้าไป จริงๆ นะ อันไหนที่มันทุกข์อะ ก็แบบนี้อะไรอะ 講嘢嘅，多多嘢講嘅。 <laughs> อันนี้ก็จะมาพูดจะมาบ่นอีกตามเคยแล้วก็พี่น้อง อันไหนที่ว่ามันเป็นทุกข์ ทำแล้วมันทุกข์ มันไม่สบายใจอ่ะ ก็อย่าไปทำมัน อย่าไปใกล้มันพี่น้อง พยายามหลีกเลี่ยงซะ อันไหนที่ทำให้เราไม่สบายใจ ทำให้เราทุกข์ พยายามหลีกเลี่ยง พยายามอย่าเข้าใกล้ วันนี้กินอะไร กินสเต็กไก่จ้ะ เอาที่มันๆ มันออกก่อน มากินสเต็กไก่ แล้วก็มีมักกะโรนี กินจ้าพี่น้อง มาม่าก็กินอยู่หรอกมาม่า เดี๋ยวจะหาว่ากินไม่เป็นมาม่า แต่จะกินน้อยเพราะว่ากินมาม่าแล้วมันแพ้ กินไม่ค่อยได้ กินแล้วมันผะอืดผะอม กินนะกินได้อยู่ แต่ว่ามันทรมาน กินแล้วผะอืดผะอมท้องไส้ไม่ค่อยจะดีจ้า กินแล้วมันท้องอืด คนฮ่องกงนะ ส่วนมากนะ ช่วงเช้านะเขาจะกินพวก ถ้าอยู่บ้านเองเนี่ย หรือว่าไปออกไปกินข้างนอกก็จะกินมาม่า มันมีมาม่าขาย จะซุปมาม่า เส้นมาม่าเขาเอาแต่เส้นมาม่า แล้วก็ใส่เครื่องอะไรอีกอย่างหนึ่ง ใส่เครื่องใส่อะไรเข้าไปอ่ะ เขาไม่เอาผงอ่ะ ไม่ใส่ผงมันอ่ะ เข้ามาทักทายเฉยๆแล้วพี่น้องตอนเช้า ถึงเวลากินก็มาทักทายกัน วันนี้ไดร์ผมไม่เข้ารูปเลยจ้าวันนี้ ไม่รู้มันเป็นที่ยาสระผมหรือเปล่านะเพราะว่า สระผมไปแล้วทีนี้มันแห้งผมมันแห้งจ้ะ ผมมันแห้ง เนี่ยมันกระด้าง จะไปยืดดีไหมเนี่ย จะไปยืดผมดีไหม จะปล่อยให้มันยาวเนี่ย สั้นไม่ได้เรื่องได้ราวผมชี้โดชี้เด เดี๋ยวกินกาแฟกินอะไรนิดหน่อย <coughs> กินนิดหน่อยจ้ะ <coughs> ที่จริงมันไม่หิวเราตอนเช้าแต่กิน เดี๋ยวกินกาแฟ มักกะโรนีต้ม ก็บอกญาติพี่น้องอะนะว่าสามีทำงานคนเดียวเพราะลูกสาวไม่ต้องมายุ่งยากกับเขาหรอกพี่น้องลูกสาวกลุ่มน้อยอะ หาเงินใช้ของเขาเองจ้ะพี่น้อง ทีนี้เราไม่ได้ทำงานเราต้องอาศัยผัวเลี้ยงผัวก็อายุเยอะแล้ว เห็นไหมล่ะ ต้องประหยัดต้องอะไรอีก อยู่อย่างนี้ค่าใช้จ่ายทุกวันทุกคน คนเขาก็บ่นนะคนที่มาใช้ญาติพี่น้องเขาก็บ่น อยู่ ต้อง เสียอะไรทุกอย่างกินอยู่อะไรก็เสียทุกอย่างเราก็เสียทุกอย่างกันนะเอาอย่าบ่นสิ ไม่ล่ะเหมือนกันนั่นแหละ อยู่ที่เนี่ยมันต้องกินต้องใช้ต้องใช้เงินใช้อะไรทุกวัน ไม่มีอะไรที่ไม่ใช้เงินนะพี่น้องมันใช้เงินตื่นขึ้นมาใช้เงินแล้วเนี่ยเห็นไหมล่ะ เนี่ยอันดับแรกเลยเนี่ยไปซื้ออาหารเช้าเนี่ยเสียเงินแล้วน่ะ <laughs> ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวได้สักพักก็ไปซื้อกับข้าวแล้วไปซื้อของในบ้านแล้วใช่ไหม ซื้อทุกวัน มันใช้ทุกวันแล้วเงินนั่นน่ะ หาทุกวันก็ใช้ทุกวันนะจ๊ะพี่น้อง คนรวยคนจนก็ใช้เงินเหมือนกันจ้า ใช่ไหม จะรวยจะจนก็ใช้เงินทุกวันทุกวันเหมือนกันนั่นแหละไม่ต้องไปบ่นให้ใครฟังหรอกแม่ บ่นบ่นบ่นทำไมยังกับเรา <coughs> ไม่มีค่าใช้จ่าย นะ อยู่ฮ่องกงที่ทางอะไรก็ไม่มีมีแต่บ้านแต่พี่น้อง บ้านซื้อแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะอยู่ไม่ต้องเสียอะไรต้องเสียค่ายามสิคะ เสียค่ายาม บ้านเป็นของเราแล้วเราต้องเสียค่ายาม ก็เหมือนเนี่ยใครที่ซื้อคอนโดใช่ไหมซื้อคอนโดอยู่แล้วก็ต้องเสียค่ายามค่าขยะใช่ไหมล่ะ ก็ต้องเสีย ก็เสียค่ากินค่าน้ำค่าไฟอีกล่ะ ค่าแก๊สอะตกเดือนละ2,000 กว่าแล้วค่าแก๊สอะ เพราะว่าแก๊สต้องใช้ทั้งไฟต้องใช้ทั้งแก๊สเนี่ยอบผ้าซักผ้า ซักผ้าใช้ไฟ เวลาเราอบผ้าเราใช้ทั้งใช้ทั้งไฟฟ้าใช้ทั้งแก๊สอบผ้านะ แล้วมันก็สิ้นเปลือง เพราะว่าที่บ้านเนี้ยมันไม่มีที่ตากผ้าจ้ะ ที่ฮ่องกงอะพูดตามตรงอะมีบ้านอยู่อะถือว่า มีบุญแล้วที่มีบ้านอยู่มีบุญแล้วนะ ถือว่าโชคดีแล้วที่มีบ้านอยู่อะ แต่ว่าซื้อบ้านก็ไม่ใช่ว่าซื้อง่ายๆนะ จะไปซื้อบ้านก็ต้องไปสมัครไปอะไรพี่น้อง ซื้อบ้านนะต้องสมัคร ไม่ใช่ว่าจะมีเงินจะไปซื้อก็ไม่ได้นะ <laughs> บ้านที่ฮ่องกงไม่เหมือน ซื้อบ้านซื้ออะไรที่ฮ่องกงไม่เหมือนกับเมืองไทยนะว่ามันจะมี เงินแล้วจะไปซื้อบ้านได้ไม่ใช่นะ บ้านมีหลายระดับให้เลือกจ้ะ ก็ต้องไปสมัครแล้วบ้านอยู่แบบเนี้ยก็ต้องไปสมัครจ้ะ ก่อนที่จะซื้อบ้านสามีก็ไปสมัครก่อนไปใช้สิทธิ์ก่อนจ้ะ ไปใช้สิทธิ์ก่อนว่าได้ไหมผ่านไหม ถ้าผ่านก็ถึงจะมีสิทธิ์ให้เลือกบ้านจ้ะ ก็สมัครนี่ก็ต้องมีชื่อของแม่ย่าด้วย ว่าจะอยู่กับใครอะไรนี่ไง จะใช้ชื่อใครสมัครอะไรนี่ไง ชื่อสามีก็ชื่อแม่ย่าเพราะตอนนั้นยังไม่ได้แต่งจ้ะ ใช้ชื่อแม่ย่าสมัครก็ถึงจะได้ไวจ้ะ เพราะว่าซื้อบ้านยาก ซื้อบ้านกึ่งเอกชนบ้านกึ่งรัฐบาลเนี่ยมันซื้อยากบ้านที่อยู่นะ มันกึ่งกลางรัฐบาลกับเอกชนจ้ะ มันมีกฎระเบียบเยอะในการซื้อบ้าน <coughs> ไม่ใช่มีเงินก็ไม่ใช่ว่าจะซื้อได้ ถ้าบ้านที่อยู่มีเงินเยอะเกินไปก็ซื้อไม่ได้หรอกนะ <laughs> มีเงินเยอะเกินก็ต้องไปเช่าเขาจะไม่มีสิทธิ์จ้ะ เงินเยอะ ก็ดูก็ตรวจสอบหมดแล้วเงินในบัญชีหรือว่าเราทำงานเงินเดือนเท่าไหร่ แต่มีเงินเยอะเกินไปตามที่เขากำหนดไว้เนี่ย เขาจะให้ไปเช่าบ้านอยู่ไม่มีสิทธิ์ซื้อบ้านจ้ะไม่ใช่ว่ามีเงินจะซื้อบ้านได้นะ <coughs> พูดถึงซื้อบ้านในระดับที่กบน้อยอยู่เนี่ยระดับเนี้ย เราอยู่ในบ้านระดับนี้แล้วเราจะไม่มีสิทธิ์ที่ว่าจะไปสมัครซื้อบ้านแบบนี้อีกนะ เราจะไม่มีสิทธิ์แล้วนะจะหมดสิทธิ์แล้วนะ นอกจากเสียว่าเราจะไปซื้อบ้านเอกชน ถ้าเราย้ายไปอยู่บ้านเอกชนซื้อบ้านเอกชนอย่างนั้นเรามีสิทธิ์อย่างนั้นเรามีสิทธิ์ถ้าเกิดว่าเราอยากจะอยู่แบบระดับเนี้ยเราจะไปสมัครอีกไปซื้ออีกไม่ได้จะหมดสิทธิ์มีสิทธิ์แค่ครั้งเดียวจ้ะ มีสิทธิ์แค่ซื้อได้แค่ครั้งเดียว <coughs> มันถึงได้บ้านฮ่องกงมันถึงได้ยุ่งยากไงมันถึงได้ซื้อยาก ซื้อได้แค่ครั้งเดียวสมัครได้แค่ครั้งเดียว <coughs> กินกาแฟแล้วที่นี่ ปีใหม่ก็จะใช้แต่เงินนะ <laughs> พี่น้องปีใหม่ก็ใช้แต่เงินนะ รู้สึกจะใช้เงินบ่อยเหลือเกินนะปีนี้นะใช้เงินเยอะเลยอะ ใช้เงินเกี่ยวกับญาติพี่น้องอะใช้เงินเยอะเลยจ้ะพี่น้อง ตั้งแต่ ต้นปีมา จนถึงบัดนี้ใช้เงินเยอะ ดูดวงเขาว่าดวงจะดีนะเรื่องเงินเรื่องทองก็มีแต่เสีย มีแต่เสียเงิน ช่วงปีใหม่จะปีใหม่อะก็ส่งไปอีกช่วงปีใหม่ เดี๋ยว <coughs> ถ้าว่าที่นี่ก็ต้องเสียเงินนะไอ้ช่วงตรุษจีน ช่วงตรุษจีนก็ต้องมาแจกงานเปาอีกก็ต้องมาแจกซองแดงอีก ต้องมาเสียเงิน ซองแดงอีกจากพี่น้องเพราะถึงตรุษจีนก็ต้องมาแจกซองแดงอีก มีแต่เสียเงินนะเนี่ย ในส่วนตัวเนี่ยนะ ปีเนี้ยตั้งแต่ต้นปีมานะใช้เงินเยอะแล้ว ทางใช้เงินทางกับญาติพี่น้องที่เมืองไทยอ่ะใช้เงินเยอะแล้วจ้ะ ตั้งแต่ต้นปีมาต้นปีใช้เงินเยอะหน่อย ตัวเองก็หาไม่ได้พี่น้องก็อยากจะบ่นนะพูดถึงไม่มีใครเข้าใจพูดก็พูดอยู่นั่นก็ไม่เข้าใจหรอก เราไม่มีปัญญาหาเงินเราต้องพึ่งพาอาศัยเขา แล้วก็เกรงใจเขาใช่ไหมเราก็หาคนเดียวแล้วค่าใช้จ่ายทุกวันทุกวันทุกวัน <coughs> ลูกสาวทำงานลูกสาวก็ให้มั่งแต่ว่าให้คนในส่วนที่ว่าเขากินน่ะ ให้ในส่วนที่ว่าซื้อของให้เขากินน่ะพี่น้องไม่ใช่ว่าเก็บ เข้ากระเป๋าเองมันก็ต้องใช้จ้ะพี่น้องเวลาก็ซื้อก็อยากกินนั่นกินนั่นกินนี่ซื้อของใช้ซื้ออะไรให้เขาเนี่ยซื้อไอ้พวก ของให้เขาเนี่ยมันก็ต้องใช้ เอ้ย อยากจะพูดอยากจะบ่นเลยแหละพี่น้องไม่รู้จะไปพูดกับใครแหละ <laughs> บ่นจังบ่นเจ้ง <coughs> พวกนี้แหละเอ้ย ชีวิตพี่น้อง อีกหน่อยสามีก็จะเกษียณอีก3 ปีแล้วจะยังไงเนี่ย <laughs> ลูกสาวก็ลูกสาวคนเดียวจ้ะก็หาเงินไม่ได้เยอะนะเขาจะเลี้ยงได้หรือเปล่าเนี่ย ลูกสาวถ้าเกิดก็แต่งงานไปมีครอบครัวอีกก็แล้วละทีเนี้ย <laughs> มีเงินเกษียณก็เก็บไว้กินตอนแก่จะพอใช้หรือเปล่าว่างั้นเถอะ จะพอใช้ไหมล่ะสองคน คิดไป30 ปีพี่น้องมีอายุ30 ปีเอาคิดไปอีก90 ปีอ่ะ คิดไปอายุได้90 ปีอ่ะนะอย่างอายุยืนแล้วอ่ะนะ แต่คิดว่าไม่อยากจะอยู่ถึงหรอก <laughs> ไม่อยากจะอยู่ถึงแล้ว90 ปีแก่จัด <coughs> ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก็ลำบากลูกหลานพี่น้อง ใครจะมาดูแลล่ะเพราะเขาต้องทำงานทำการกันใช่ไหมล่ะ ก็เป็นแบบนี้ ตอนที่ยังเดินได้แก่แล้วนะพูดถึงแก่แล้วนะ แก่แล้วที่ว่าลุกเดินได้อะไรได้ก็ให้ไปแต่ตอนนี้ดีกว่าอย่าไปตอนที่ว่าเดินไม่ได้อะไรนอนติดเตียงอะไรอย่างนั้นน่ะ อย่าไปแบบนั้นดีกว่าแบบนั้นไม่เอาหรอกเพราะว่าลำบากลูกหลานจ้ะ ไม่มีคนดูแลจ้ะพี่น้อง ใช่ไหมล่ะ มันเป็นอย่างนี้ เอ้ยจะไปจะตายก็ขอให้ตายตอนที่ยังเดินได้ แก่หน่อยเอาสักเอาแก่อย่างมากเอา70 กว่านะเอาประมาณนี้แหละ70 กว่านะ สมควรจะไปได้แล้ว <laughs> อยู่นาน90 ปีไม่ได้หรอก80 กว่าปี80 ปีก็เดินไม่ได้แล้วพี่น้อง ใช่ไหมล่ะ โอ้ยวันนี้มันไม่สวยเลยวันเนี้ย ได้ผมไม่เข้ารูปไม่อะไรแล้วผมก็ แห้งเหลือเกินพี่น้อง จะไปทำอะไรกับผมค่อยนี่นะก็จะไปเฮ็ดจังใดกับผมค่อยนี่ โอ้ย เบื่อหน่ายกับผมเนี่ย เนี่ยว่าจะไปย้อมอีกนะเนี่ยจะกุดจีนนะจะไปย้อมอีก เฮ้ย เรื่องได้ราวแล้วพี่น้องโอ้ยไปแค่นี้ละบ่นแค่นี้ละพี่น้องรำคาญ ข้อยก็รำคาญเจ้าของคือกันแหละ <laughs> ไปแล้วจ้ะแค่นี้จ้ะบ๊ายบายจ้า